คาถาอาราธนาพระขุนแผนของอาจารย์ชุม ไชยคีรี ก่อนว่าคาถาให้เราท่องนะโมสามจบก่อน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เสร็จแล้วให้ทำจิตนิ่งเป็นสมาธิ ระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยและอาจารย์ชุม ไชยคีรีแล้วว่าคาถาดังนี้ นะร้องไห้ให้นะ มาเข้าหานะ จิตตังมานิมามา จิตตังมานิมามา นะร้องไห้ให้นะ มาเข้าหานะ จิตตังมานิมามา จิตตังมานิมามา นะร้องไห้ให้นะ มาเข้าหานะ จิตตังมานิมามา จิตตังมานิมามา เสร็จแล้วให้อธิษฐานขอ ในสิ่งที่เราปรารถนาทุกประการไม่เกินอำนาจกฎแห่งกรรม เมื่อท่านได้รับชมคลิปนี้จบลงแล้ว ชอบกดไลค์กดแชร์ และกดที่รูปกระดิ่ง ติดตามช่องของเราด้วย เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากเราต่อไป พบกับเราได้ใหม่ ทางอิศวะ แชนแนล สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ